ชาลีลงแคปชั่นคลั่งรักกลิ่นชวนหลงไหลเหมือนเธอเลยทำเอาแฟนคลับแห่แซวรีวิวยังไงให้หวาน100ค่ะ พลังรักล้นใจอะไรก็ตามไม่อยู่แล้วค่ะสำหรับคู่รักติ๊กต็อกเกอร์ชาวเกาหลี อย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นคู่ที่มาแรงแฟนๆเนี่ยต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ หลังจากกามินนะคะกลับจากเกาหลีรอบนี้เนี่ยอะไรก็ชัดเจนมากขึ้น ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะพัฒนามากขึ้น และแน็กชาลีนะคะก็ได้ให้สถานะแฟนกับกามินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยว้าวุ่นนั่งถ่ายหน้าจอโทรศัพท์นะคะ หลังจากที่ท่านแม่ทัพแล้วก็นายหญิงเนี่ยไม่ได้ออกมาไลฟ์หลายวันนะคะ และล่าสุด IG Charlie Project _gallery นะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตตารางงานของชาลีกามิน โดยมีการแจ้งเปลี่ยนวันไลฟ์ BSC Cosmetology X Charlie and Gamin ทาง TikTok Charlie Project เป็นวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 จากเดิมนะคะก็คือวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม ขออภัยแฟนๆทุกท่านมาณที่นี้ถึงจะเลื่อนวัน แต่ความปังเนี่ยยังแน่นเหมือนเดิม มีเวลาให้วอร์มนิ้วเตรียม F เพิ่มแล้วมาเจอกันวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง TikTok Charlie Project และในเวลาต่อมานะคะ ด้านกามินก็ได้มาเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ TikTok เช่นกัน โดยเป็นการอัปเดตตารางงานชาลีกามิน โดยขึ้นข้อความ ประกาศเลื่อนไลฟ์และอีเวนต์เนื่องจากกามินและชาลีมีอาการป่วยและต้อง admit ไลฟ์ BSC จากเดิมวันที่ 14 พฤษภาคม เลื่อนเป็นวันที่ 17 พฤษภาคม อีเวนต์ Home Pro จากเดิมวันที่ 15 พฤษภาคม เลื่อนเป็นวันที่ 19 พฤษภาคม ไลฟ์ N Fan จากเดิมวันที่ 17 พฤษภาคม เลื่อนเป็นวันที่ 18 พฤษภาคม หากมีการเปลี่ยนแปลงจะอัปเดตข้อมูลอีกครั้ง พร้อมกับระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษว่า Sorry and thank you to everyone และด้านพี่เปิ้ลนะคะก็ได้มีการออกมาแจ้งข่าวว่าน้องสองคนเนี่ยได้ admit ที่โรงพยาบาลจริง ด้านกามินนะคะก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ส่วนชาลีเนี่ยก็ยังอาการเยอะอยู่เป็นไข้หวัดตามฤดูกาลเนื่องจากพักผ่อนน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก สาเหตุก็น่าจะมาจากการพักผ่อนน้อย ก็ขอให้ท่านแม่ทัพและก็นายหญิงเนี่ยหายป่วยเร็วๆนะคะ และท่านแม่ทัพนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆเนี่ยทนคิดถึงกันนานค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ออกมาไลฟ์สดล่าสุดนะคะ 14 พฤษภาคม ท่านแม่ทัพเนี่ยก็ได้มาปล่อยคลิปพร้อมกับแคปชั่นสุดคลั่งรักผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวชาลีโปรเจสออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ดูได้หายคิดถึงแล้วค่ะ โดยเป็นคลิปที่ชาลีนะคะควงแม่จี๊ดออกมาเดินชิลๆตามประสาวัยรุ่น พร้อมกับระบุแคปชั่นสุดคลั่งรักว่า ชาที่ดีก็คือชาไทย กลิ่นชวนหลงไหลเหมือนเธอเลย ชาไทยหวานๆ กาแฟเข้มข้น เครื่องดื่มที่แน็กและแม่ชอบ ต้องยกให้คอดี้ไทยเฮาส์หรือว่าสามารถสั่งซื้อไปชงเองได้ที่บ้านง่ายๆ และด้านหวานใจกามินนะคะ ก็เข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆแหมแหมแหมหวานกว่าชาไทย ก็คงจะเป็นชามินแล้วล่ะค่ะท่านแม่ทัพ
โอ้ยคอมันแห้ง
เป็นไรคอแห้งอะแม่
อยากกินชากาแฟตามประสาวัยรุ่น
ได้เลย เดี๋ยวแม่ก็จะพาไปกินชากาแฟตามภาษาวัยรุ่น แม่หยุดหมุนก่อน ร้านนี้เลยคอดี้ไทยเฮาส์มีทั้งชากาแฟและเครื่องดื่มอีกหลายอย่างที่สำคัญผสมถั่งเช่าด้วย
มีถั่งเช่าด้วยดีต่อสุขภาพนะเนี่ยอยากลองกินจังเลย
สวัสดีครับผมขอถามหน่อยเลยดีกว่าว่าเมนูแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้าง
ทางเราจะเป็นอเมริกาโน่ค่ะ แล้วก็ชาไทย
อเมริกาโน่นี่เอาให้แม่เลยของผมขอชาไทยหวานหวาน
ได้ ว้าว
มีขนมด้วยไหมครับ
ค่ะทางเราจะมี toast dip ที่แถมให้เป็นโปรโมชั่นตอนนี้นะคะซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วจะมี
ว้าว
toast dip แถมให้หนึ่งเซตเลย
ถ้ามีอะไรน่าแนะนำเอาไปให้ผมที่โต๊ะเลยนะพี่
ได้ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับไปแม่ไป น่ากินมาก
อเมริกาโน่ นี่มีถั่งเช่าจริงๆเหรอเนี่ยไม่มีกลิ่นฉุนของสมุนไพรเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าเขาใส่สารสกัดที่วิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อร่อยไหมแม่
อร่อย
ขอกินด้วยดิ จะบอกให้ว่าขนมปังเขาอะ ละลายในปากอร่อยมาก ว้าว
เนี่ยลองซุปเห็ดหรือยังอร่อยมากนะเนี่ยเนี่ยซุปเห็ดอร่อยจริงๆค่ะ ใครอยากกินขนมอร่อยอร่อย
หรือว่าเครื่องดื่มหลากหลายรูปแบบมาได้ที่นี่เลยนะครับผมคอดี้ไทยเฮาส์นะครับมีหลายสาขาด้วยนะมีถึง3สาขาเลยนะแม่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น5
และที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ
และที่สำคัญนะครับผมตอนนี้สามารถกดสั่งผ่านทางโรบินฮูดฟู้ดแพนด้าและก็แกร็บได้เลยนะแม่ต่อจากเนี้ยแม่ไม่ต้องห่วงแล้วอยากกินเมื่อไหร่บอกแน็กแน็กกดสั่งให้
หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็ทำเอาแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจอาการป่วยแล้วก็อดแซวในความหวานร้อยของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่น หวานร้อยชาไทยหรือจะสู้ชามินคะหายเร็วๆนะคะท่านแม่ทัพนายหญิง ชาไทยหรือจะสู้ชามินหยอกๆน่ารักมากครับหวานกว่าชาก็แฟนกดใจให้อย่างไวนี่แหละหายป่วยไวๆนะชาลีกามินชาที่อร่อยคือชาไทยแต่ชาที่ดีของกามินและพวกเราคือชาลีหายป่วยไวๆทั้งคู่เลยนะคะรอทั้งคู่ไลฟ์อยู่นะ คุณแม่น่ารักหายเร็วๆทั้งคู่นะคะ หายไวๆนะชาลีกามินดูแลสุขภาพให้ดีกลับมาเต็มร้อยพวกเรารอได้คิดถึงเสียงหัวเราะกามินคิดถึงรอยยิ้มชาลีนะ